คุณเคยรู้สึกอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายแต่กลับโดดเดี่ยวจนแทบไม่มีตัวตนไหม สิ่งที่ฉันตามหามันอยู่ตรงหน้าหรือแค่ภาพลวงตา ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความลึกลับและแรงดึงที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน และครั้งนี้ความจริงที่รออยู่เบื้องหลังแสงนั้นอาจทำให้คุณสงสัยจนหยุดหายใจ คุณกล้าจะตามฉันไปจนถึงที่สุดหรือไม่ ฉันยืนอยู่กลางฝูงคนแต่กลับรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีอยู่จริง เสียงหัวเราะและบทสนทนาของคนรอบตัวเหมือนกลุ่มหมอกหนาทึบที่ฉันไม่อาจฝ่า ฉันเงยหน้าขึ้นเห็นรอยยิ้มของคนหลายคนแต่ไม่เคยมีใครมองมาที่ฉันอย่างแท้จริง หัวใจฉันเต้นแรงราวกับกำลังวิ่งหนีจากบางสิ่ง แต่สิ่งที่ฉันกำลังหนีคือความเงียบในตัวเอง ฉันพยายามยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นหนักอึ้งและเปราะบางเหมือนแก้วที่กำลังจะแตก มือของฉันสั่นเบาๆขณะที่ฉันยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม รสชาติของน้ำเย็นกลับทำให้ความว่างเปล่าภายในตัวฉันชัดเจนขึ้น ฉันคิดถึงคนที่เคยอยู่ใกล้แต่ตอนนี้เหลือเพียงความทรงจำที่เจ็บปวด ทุกข้อความทุกคำพูดที่เคยหวานกลับกลายเป็นแผลลึกที่ไม่หาย ฉันเดินผ่านฝูงคน ทุกสายตาที่ฉันพบดูเหมือนจะทะลุผ่านฉันไปอย่างไม่ใส่ใจ ฉันถามตัวเองว่าฉันเป็นใครในโลกใบนี้ ทำไมความโดดเดี่ยวถึงตามฉันไปแม้ในที่ที่ควรเต็มไปด้วยความอบอุ่น แล้วฉันเห็นบางสิ่งจากปลายสายตา บางอย่างที่ทำให้หัวใจฉันหยุดเต้นชั่วขณะ ฉันไม่รู้ว่ามันคือความหวังหรือเพียงภาพลวงตา แต่สิ่งนั้นทำให้ฉันต้องก้าวเข้าไปใกล้ ฉันไม่รู้ว่าเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร แต่ตอนนี้ฉันรู้เพียงว่าฉันยังมีแรงที่จะเดินต่อ แม้ว่าจะยังไม่มีใครเดินข้างฉัน ฉันก้าวช้าๆผ่านฝูงคนราวกับเดินอยู่ในความฝันที่ทุกคนเคลื่อนไหวแต่ฉันติดอยู่กับความว่างเปล่า มือของฉันลูบแขนตัวเองเบาๆเหมือนพยายามยืนยันว่าฉันยังมีตัวตน สายตาของฉันหยุดที่มุมหนึ่งของห้องแสงสลัวจากโคมไฟสร้างเงายาวบนพื้น มีบางอย่างที่เรียกฉันแต่ฉันไม่อาจเอื้อมถึง เสียงหัวใจของฉันกระหน่ำราวกับต้องการเตือนฉันถึงสิ่งที่กำลังจะเกิด ฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างดึงให้ฉันเข้าไปใกล้ แต่เมื่อฉันพยายามเดินเข้าไปเสียงรอบตัวกลับทวีความชัดเจน ราวกับทุกคนกำลังพูดถึงฉันแต่ไม่มีใครสังเกตเห็น ฉันหยุดยืน ก้มลงมองมือของตัวเองมือที่เย็นชาและสั่นอยู่ตลอดเวลา ฉันพยายามถามตัวเองว่าฉันต้องการอะไร แต่คำตอบกลับเป็นเพียงความเงียบอันหนาวเหน็บ แล้วในจังหวะหนึ่ง ฉันเห็นเงาเล็กๆขยับอยู่ด้านหลังคนกลุ่มหนึ่ง มันไม่ได้เหมือนใครสักคนที่ฉันเคยรู้จัก แต่สายตาของมัน มันทำให้หัวใจฉันหยุดเต้นและสั่นสะท้านในเวลาเดียวกัน ฉันก้าวเข้าไปใกล้ แต่เมื่อถึงจุดที่ฉันคิดว่าจะได้คำตอบ เงานั้นก็หายไปทันที เหมือนมันไม่เคยอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก ฉันยืนอยู่ตรงนั้นหายใจติดขัด หัวใจเต้นรัวเหมือนกำลังเตือนว่ามีบางสิ่งสำคัญรอฉันอยู่ ฉันอยากวิ่งตามแต่ทุกก้าวกลับหนักหน่วงเหมือนย่ำอยู่บนทรายลึก และทุกสิ่งรอบตัวกลับกลายเป็นฝูงคนที่เดินผ่านฉันโดยไม่เคยมอง ฉันเริ่มสงสัยว่าฉันกำลังตามอะไรอยู่ หรือบางทีฉันกำลังตามความว่างเปล่าที่มีตัวตนจริงๆเพียงในใจของฉันเอง แต่ฉันไม่สามารถหยุดได้ แรงดึงดูดบางอย่างทำให้ฉันก้าวต่อไป ราวกับว่าต้องมีคำตอบที่ปลายทาง คำตอบที่จะทำให้ความโดดเดี่ยวของฉันไม่ใช่เรื่องไร้ค่าอีกต่อไป แล้วฉันเห็นแสงไฟเล็กๆสว่างออกมาจากประตูบานเล็กทางด้านหลัง เหมือนมันเรียกฉันอีกครั้ง ฉันอยากเข้าไปแต่ทุกขั้นตอนทำให้ฉันรู้สึกเหมือนยิ่งเข้าใกล้ยิ่งไกลออกไป ราวกับมีแรงลึกลับกำลังคอยขวางฉันอยู่ ฉันก้าวไปข้างหน้า แต่ประตูนั้นกลับปิดลงอย่างช้าๆ และในวินาทีนั้นความเงียบกลับกลายเป็นเรื่องหนักอึ้ง ทุกอย่างรอบตัวฉันหยุดนิ่ง เหมือนโลกกำลังรอฉัน รอให้ฉันตัดสินใจ ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นหัวใจเต้นแรง แต่ใครบางคนหรือบางสิ่ง มันอาจไม่เคยตั้งใจให้ฉันเข้าไปเลยก็ได้ ฉันกวาดสายตาไปรอบๆแต่ไม่มีใครไม่มีสิ่งใด แค่ความเงียบและฝูงคนที่เดินผ่านไปอย่างไม่สนใจฉัน และในใจลึกๆ ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันตามหาอาจไม่มีวันมาถึง แต่ฉันก็ยังต้องเดินต่อไป แม้ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าปลายทางคืออะไร ฉันยังคงยืนอยู่ตรงนั้นใจเต้นแรงและมือเย็นชาชื้น ฝูงคนรอบตัวเคลื่อนไหวไปมาเหมือนคลื่นที่ไม่เคยหยุด แต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนตัวเองถูกตัดขาดจากทุกสิ่ง เหมือนฉันอยู่ในโลกสองชั้นชั้นหนึ่งเต็มไปด้วยชีวิตและเสียงหัวเราะ และอีกชั้นหนึ่งเต็มไปด้วยความเงียบเย็นและความโดดเดี่ยว ฉันก้าวช้าๆไปตามทางเดินที่คนไม่ค่อยสนใจ สายตาฉันจับจ้องไปที่ประตูเล็กๆที่สว่างอยู่ไกลๆ ราวกับมันเป็นจุดหมายเดียวที่ทำให้ฉันยังมีแรงเดินต่อ แต่ยิ่งใกล้ประตูนั้น ฉันกลับยิ่งรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังจับตามองฉันอยู่ บางสิ่งที่ไม่อยากให้ฉันเข้าไป ฉันพยายามสลัดความคิดนั้นออกจากหัว แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกนั้นยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวินาที หัวใจฉันเหมือนถูกดึงลงไปในหลุมลึกที่มองไม่เห็นก้น ทุกก้าวที่ฉันเดินเข้าไปราวกับแรงโน้มถ่วงของความโดดเดี่ยวยิ่งฉุดฉันให้ช้าลง แล้วฉันเห็นเงาเล็กๆเคลื่อนไหวที่มุมตาของฉัน เงาที่เหมือนมีชีวิตแต่ฉันไม่อาจจับมันได้เต็มตา ฉันก้าวไปใกล้เงานั้นหายไปทันที แต่ความรู้สึกว่ามีใครหรืออะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆ กลับทำให้ฉันสะดุ้งและตื่นตัวขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันหยุดยืน พยายามหายใจลึกๆแต่ลมหายใจกลับไม่อาจเติมเต็มความว่างเปล่าที่อยู่ภายใน ฉันเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันกำลังตามหาอะไรอยู่ หรือฉันเพียงแค่ตามเงาที่สะท้อนความโดดเดี่ยวของตัวเอง เมื่อฉันก้าวต่อไปอีกครั้ง ฉันเห็นบางสิ่งแวบหนึ่งอยู่ด้านหลังประตูเล็ก แสงเล็กๆนั้นกระพริบเหมือนเรียกให้ฉันเข้าไป ฉันยกมือเพื่อผลักประตูแต่ก่อนที่มือจะถึงมือของฉันกลับหยุดชะงัก เหมือนแรงบางอย่างหยุดฉันไว้ไม่ให้ก้าวผ่าน หัวใจฉันเต้นรัว ฉันรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ลึกลับและมันกำลังทดสอบฉัน ฉันอยากถอยออกไปแต่ขาเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น ราวกับต้องมีฉันต้องเผชิญสิ่งที่อยู่หลังประตูนี้ให้ได้ และในความเงียบอันหนาวเหน็บ ฉันเริ่มได้ยินเสียงเบาๆ เสียงที่ไม่ใช่เสียงคนไม่ใช่เสียงเพลง แต่เป็นเสียงที่เหมือนเรียกชื่อฉัน อย่างช้าๆและชัดเจน แต่ฉันไม่อาจบอกได้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน ฉันยกมืออีกครั้งมือของฉันสั่นเล็กน้อย ประตูยังคงเปิดเพียงเล็กน้อยพอให้แสงส่องออกมา ราวกับเชื้อเชิญและข่มขวัญฉันไปพร้อมกัน ฉันก้าวเข้าไปอีกก้าวหนึ่ง แล้วทุกอย่างหยุดชะงัก ฝูงคนหายไป เสียงรอบตัวเงียบสนิท แสงจากประตูเหมือนขยายใหญ่ขึ้นแต่ยังไม่ให้ฉันมองเห็นอะไรชัดเจน ฉันยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นราวกับจะทะลุอก และในความเงียบนี้ ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังเข้าใกล้บางสิ่ง บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนทุกอย่าง แต่ก็ยังไม่เคยเกิดขึ้น ทุกอย่างยังคงค้างอยู่ตรงนั้น เหมือนโลกทั้งใบรอให้ฉันก้าวเข้าไป แต่ยังไม่มีอะไรปรากฏชัด ราวกับว่าคำตอบที่ฉันตามหาจะไม่เคยมาเต็มที่ และฉันก็ยังต้องยืนอยู่ในความโดดเดี่ยวนี้ต่อไป ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นแสงเล็กๆจากประตูส่องกระทบหน้าแต่กลับไม่ให้ฉันมองเห็นอะไรชัดเจน ทุกลมหายใจของฉันเหมือนหนักขึ้นทุกวินาที ฉันรู้สึกถึงความเงียบที่ไม่ธรรมดา เงียบแบบที่ทำให้ร่างกายฉันเกร็งและจิตใจฉันตื่นตัวมากขึ้น ฉันก้าวช้าๆเข้าไปอีกก้าว พื้นไม้ใต้เท้าส่งเสียงเอียดเบาๆแต่เสียงนั้นกลับดังเหมือนก้องอยู่ในหูฉัน ทุกย่างก้าวทำให้หัวใจฉันรัวแรงขึ้น และฉันเริ่มสงสัยว่าฉันกำลังเดินเข้าไปในอะไร หรือฉันกำลังเดินเข้าไปในความฝันที่ฉันไม่อาจตื่นจากมัน ในมุมตาของฉันฉันเห็นเงาของใครบางคน ไม่ชัดไม่เต็มตาแต่รู้สึกได้ว่ามีชีวิตอยู่ ฉันอยากเรียกแต่เสียงในลำคอฉันกลับไม่ตอบสนอง ราวกับปากฉันถูกปิดด้วยความเงียบ ฉันก้าวต่อไป และทันใดนั้นกลิ่นบางอย่างลอยเข้ามาในจมูกฉัน กลิ่นที่คุ้นเคยแต่ไม่สามารถระบุได้ มันอบอวลเหมือนความทรงจำเก่าๆที่ฉันพยายามลืม แต่กลับพาฉันย้อนกลับไปสู่ความเจ็บปวดและความว่างเปล่าที่ฝังลึก ฉันหยุดยืน พยายามรวบรวมสติ แต่ทุกสิ่งรอบตัวฉันเหมือนเลือนลาง เสียงหัวใจของฉันดังชัดเจนเกินไป เหมือนมันกำลังเตือนฉันถึงบางสิ่งบางสิ่งที่ฉันยังไม่เข้าใจ และแล้ว ฉันเห็นแสงวาบเล็กๆเคลื่อนออกมาจากมุมหนึ่งของห้อง ฉันก้าวเข้าไปใกล้ แต่ทันทีที่ฉันใกล้ถึงแสงนั้นกลับหายไปอีกครั้ง เหมือนมันไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลย และความเงียบกลับหนักอึ้งกว่าที่เคยเป็น ฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างอีกครั้ง แรงดึงที่ฉันไม่สามารถมองเห็นแต่รู้สึกได้ มันดึงฉันไปข้างหน้า แต่ทุกก้าวที่ฉันเดินราวกับมีสิ่งบางอย่างพยายามดึงฉันกลับ เหมือนโลกทั้งโลกกำลังเล่นเกมกับฉัน และฉันเป็นเพียงผู้ถูกทดสอบ ฉันหยุดยืน หายใจสั้นๆ มองไปรอบๆอย่างระวัง แต่ไม่มีอะไรนอกจากเงาและแสงเล็กๆ แล้วฉันได้ยินเสียงเบาๆอีกครั้ง เสียงที่เหมือนเรียกชื่อฉันอย่างแผ่วเบา แต่ฉันไม่สามารถระบุได้ว่าเสียงนั้นมาจากทิศทางไหน ฉันอยากเข้าไปหา แต่ขาของฉันเหมือนถูกตรึง หัวใจฉันเต้นแรง และฉันรู้สึกว่าฉันกำลังเข้าใกล้ความจริง แต่ความจริงนั้นยังไม่เคยปรากฏเต็มที่ ฉันยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต็มไปด้วยความอยากรู้ แต่ในความอยากรู้นั้นก็มีความกลัวปนอยู่ ฉันรู้สึกว่าบางสิ่งที่ฉันตามหา อาจไม่เคยตั้งใจให้ฉันพบ และฉันก็ยังต้องยืนอยู่ในความโดดเดี่ยวนี้ต่อไป รอคอยสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น ฉันยังคงยืนอยู่ตรงนั้นแสงเล็กๆจากประตูส่องออกมาเป็นเส้นบางๆบนพื้นไม้ แต่ฉันไม่สามารถมองเห็นอะไรชัดเจน ร่างกายของฉันรู้สึกหนักและเย็นชา เหมือนทุกก้าวที่ฉันพยายามเดินเข้าไปมีแรงบางอย่างคอยดึงฉันกลับ แต่หัวใจฉันก็ยังดึงตัวเองไปข้างหน้า ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเคลื่อนไหวช้า ฝูงคนที่เคยพลุกพล่านเหมือนหยุดอยู่กับที่ เสียงหัวเราะและบทสนทนาที่เคยดังกลับกลายเป็นเพียงเสียงแผ่วเบาที่ดังอยู่ไกลๆ และฉันรู้สึกว่าฉันกำลังอยู่ในโลกสองชั้นโลกหนึ่งคือฝูงชนและชีวิตปกติ อีกโลกหนึ่งคือความเงียบและความโดดเดี่ยวที่ฉันไม่สามารถหลีกหนี ฉันก้าวไปอีกก้าวหนึ่ง ร่างกายสั่นเล็กน้อย และทันใดนั้นฉันเห็นเงาที่คุ้นเคยปรากฏอยู่ที่มุมห้อง เงานั้นคล้ายคนแต่ไม่ชัดเจน เหมือนเป็นร่างของใครบางคนจากความทรงจำเก่าๆ ฉันอยากเรียกแต่เสียงในลำคอฉันกลับไม่ตอบสนอง เหมือนลมหายใจถูกกลืนหายไปในความเงียบ ฉันก้าวเข้าไปใกล้เงานั้น แต่ทันทีที่ฉันเข้าใกล้เงานั้นกลับเลือนหายไป เหมือนมันไม่เคยอยู่ตรงนั้น หัวใจฉันเต้นแรง ราวกับมันกำลังบอกว่ามีบางสิ่งสำคัญรอฉันอยู่ แต่ฉันก็ยังไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งนั้น แสงจากประตูเล็กๆขยับเล็กน้อย เหมือนเรียกให้ฉันเข้าไป ฉันยกมือผลักประตู แต่มือของฉันหยุดชะงัก เหมือนมีแรงบางอย่างไม่ให้ฉันเข้าไป และในความเงียบรอบตัว ฉันได้ยินเสียงบางอย่างแผ่วเบา เสียงเหมือนเรียกชื่อฉันอย่างช้าๆ แต่ฉันไม่อาจระบุทิศทางได้ ฉันเริ่มรู้สึกถึงความร้อนวูบหนึ่ง เหมือนมีพลังบางอย่างอยู่ใกล้ แต่ฉันก็ยังมองไม่เห็น ทุกสิ่งรอบตัวฉันกลายเป็นเงาและแสงเล็กๆ และหัวใจของฉันเต้นแรงเกินกว่าที่ฉันจะหายใจสบาย ฉันก้าวเข้าไปอีกครั้ง แต่ขาของฉันเหมือนถูกตรึง ฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่ทั้งดึงและดันฉันในเวลาเดียวกัน ราวกับว่าทุกก้าวที่ฉันเดินเข้าไปมันกำลังทดสอบความกล้าของฉัน และฉันเริ่มสงสัยว่าฉันกำลังตามหาอะไรอยู่จริงๆ หรือฉันเพียงแค่กำลังตามเงาที่สะท้อนความโดดเดี่ยวของตัวเอง และในช่วงเวลาหนึ่ง ฉันเห็นแสงสว่างเล็กๆเคลื่อนอยู่บนพื้น มันสว่างขึ้นและรีลงเหมือนมีชีวิต ฉันก้าวเข้าไปใกล้ แต่ทันทีที่ฉันใกล้ถึงแสงนั้นก็เลือนหายอีกครั้ง เหมือนมันไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลย หัวใจฉันเต้นแรง และฉันรู้สึกได้ว่าความจริงบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา แต่ก็ยังไม่เคยเกิดขึ้น ฉันยืนอยู่ตรงนั้น รอคอยบางสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นเต็มตา ราวกับโลกทั้งใบกำลังเฝ้าดูฉัน และฉันรู้ว่าคำตอบที่ฉันตามหาอาจไม่เคยตั้งใจให้ฉันพบ แต่ฉันก็ยังต้องเดินต่อ แม้ว่าปลายทางยังคงมืดมิดและไม่แน่นอน ฉันยังคงยืนอยู่ตรงนั้นแสงเล็กๆจากประตูส่องออกมาเป็นเส้นบางๆบนพื้นไม้ แต่ฉันไม่สามารถมองเห็นอะไรชัดเจน ร่างกายของฉันรู้สึกหนักและเย็นชา เหมือนทุกก้าวที่ฉันพยายามเดินเข้าไปมีแรงบางอย่างคอยดึงฉันกลับ แต่หัวใจฉันก็ยังดึงตัวเองไปข้างหน้า ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเคลื่อนไหวช้า ฝูงคนที่เคยพลุกพล่านเหมือนหยุดอยู่กับที่ เสียงหัวเราะและบทสนทนาที่เคยดังกลับกลายเป็นเพียงเสียงแผ่วเบาที่ดังอยู่ไกลๆ และฉันรู้สึกว่าฉันกำลังอยู่ในโลกสองชั้นโลกหนึ่งคือฝูงชนและชีวิตปกติ อีกโลกหนึ่งคือความเงียบและความโดดเดี่ยวที่ฉันไม่สามารถหลีกหนี ฉันก้าวไปอีกก้าวหนึ่ง ร่างกายสั่นเล็กน้อย และทันใดนั้นฉันเห็นเงาที่คุ้นเคยปรากฏอยู่ที่มุมห้อง เงานั้นคล้ายคนแต่ไม่ชัดเจน เหมือนเป็นร่างของใครบางคนจากความทรงจำเก่าๆ ฉันอยากเรียกแต่เสียงในลำคอฉันกลับไม่ตอบสนอง เหมือนลมหายใจถูกกลืนหายไปในความเงียบ ฉันก้าวเข้าไปใกล้เงานั้น แต่ทันทีที่ฉันเข้าใกล้เงานั้นกลับเลือนหายไป เหมือนมันไม่เคยอยู่ตรงนั้น หัวใจฉันเต้นแรง ราวกับมันกำลังบอกว่ามีบางสิ่งสำคัญรอฉันอยู่ แต่ฉันก็ยังไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งนั้น แสงจากประตูเล็กๆขยับเล็กน้อย เหมือนเรียกให้ฉันเข้าไป ฉันยกมือผลักประตู แต่มือของฉันหยุดชะงัก เหมือนมีแรงบางอย่างไม่ให้ฉันเข้าไป และในความเงียบรอบตัว ฉันได้ยินเสียงบางอย่างแผ่วเบา เสียงเหมือนเรียกชื่อฉันอย่างช้าๆ แต่ฉันไม่อาจระบุทิศทางได้ ฉันเริ่มรู้สึกถึงความร้อนวูบหนึ่ง เหมือนมีพลังบางอย่างอยู่ใกล้ แต่ฉันก็ยังมองไม่เห็น ทุกสิ่งรอบตัวฉันกลายเป็นเงาและแสงเล็กๆ และหัวใจของฉันเต้นแรงเกินกว่าที่ฉันจะหายใจสบาย ฉันก้าวเข้าไปอีกครั้ง แต่ขาของฉันเหมือนถูกตรึง ฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่ทั้งดึงและดันฉันในเวลาเดียวกัน ราวกับว่าทุกก้าวที่ฉันเดินเข้าไปมันกำลังทดสอบความกล้าของฉัน และฉันเริ่มสงสัยว่าฉันกำลังตามหาอะไรอยู่จริงๆ หรือฉันเพียงแค่กำลังตามเงาที่สะท้อนความโดดเดี่ยวของตัวเอง และในช่วงเวลาหนึ่ง ฉันเห็นแสงสว่างเล็กๆเคลื่อนอยู่บนพื้น มันสว่างขึ้นและรีลงเหมือนมีชีวิต ฉันก้าวเข้าไปใกล้ แต่ทันทีที่ฉันใกล้ถึงแสงนั้นก็เลือนหายอีกครั้ง เหมือนมันไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลย หัวใจฉันเต้นแรง และฉันรู้สึกได้ว่าความจริงบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา แต่ก็ยังไม่เคยเกิดขึ้น ฉันยืนอยู่ตรงนั้น รอคอยบางสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นเต็มตา ราวกับโลกทั้งใบกำลังเฝ้าดูฉัน และฉันรู้ว่าคำตอบที่ฉันตามหาอาจไม่เคยตั้งใจให้ฉันพบ แต่ฉันก็ยังต้องเดินต่อ แม้ว่าปลายทางยังคงมืดมิดและไม่แน่นอน ฉันยืนอยู่ตรงนั้นแสงเล็กๆจากประตูค่อยๆจางลงจนแทบมองไม่เห็น เงารอบตัวฉันยังคงเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต แต่ฉันกลับไม่รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป ความตึงเครียดในหัวใจค่อยๆเปลี่ยนเป็นความสงบนิ่ง เหมือนฉันยอมรับความโดดเดี่ยวนี้ได้แล้ว ฉันถอนหายใจลึก มือที่เคยสั่นกลับนิ่งสงบ และฉันตระหนักว่าความโดดเดี่ยวไม่ได้หมายความว่าฉันอ่อนแอ แต่เป็นความรู้สึกที่ทำให้ฉันเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจว่าแม้จะไม่มีใครมองเห็นฉัน ฉันก็ยังสามารถยืนอยู่ได้ และก้าวต่อไปด้วยตัวเอง ฝูงคนรอบตัวฉันยังคงเคลื่อนไหวแต่ฉันไม่ได้รู้สึกแปลกแยกอีกแล้ว ฉันเริ่มเดินต่อไป ไม่ใช่เพื่อตามหาเงาที่เลือนหาย หรือแสงที่ไม่เคยเต็มตา แต่เพื่อเดินกับตัวเอง และยอมรับความจริงว่าบางครั้งสิ่งที่เราตามหามาตลอดชีวิตอาจไม่เคยอยู่ข้างนอกแต่ซ่อนอยู่ในใจของเราเอง ฉันยิ้มเล็กๆให้กับความว่างเปล่า และเดินผ่านฝูงชนด้วยหัวใจที่สงบ ไม่ใช่เพราะฉันพบคำตอบทั้งหมด แต่เพราะฉันยอมรับการเดินทางของตัวเอง และเข้าใจว่าความโดดเดี่ยวก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต บางสิ่งที่สวยงามแม้จะเจ็บปวด ฉันก้าวต่อไป และสำหรับครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง ฉันรู้สึกถึงความเป็นตัวเอง เต็มๆสงบและเข้มแข็ง เรื่องราวไม่ได้ให้คำตอบทุกอย่าง แต่ฉันเข้าใจว่าความโดดเดี่ยวไม่ได้หมายความว่าฉันไร้ค่า และแม้บางสิ่งไม่เคยเกิดขึ้นอย่างที่หวัง ชีวิตก็ยังคงเดินต่อไป และฉันก็พร้อมจะก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่ไม่หวั่นไหว